เออ โอ้
นี่คุณเอกชัยก็รู้ไหมว่าชุดเนี่ยมันไม่ได้มีเป็นไซส์เดียวนะเขาจัดลำดับไซส์ไว้แล้วนะของปอไหนควรจะขนาดไหนอ่ะ
โอ้นี่
อันนี้กระเป๋าจะใหญ่กว่าตัวน้องละ
โอ้ได้ลูกได้ลูกเฮ้ยหน้าเหมือนพี่ต้นเลยคนนี้
หรือว่า
นี่อันนี้เขายิ้มนะไม่ได้แปลว่าเพเยอปากอยู่เนี่ยดูยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
อืม
ยังไงลูก เอาใบเดียวพอจะเอาสองใบเนี่ย
อืม
โอ้ โอ้
น้องร้องไห้อ่ะ
โอ้ อะไร ไม่ได้แกล้งเลยน่ารักมากเลย
อืม
โอ้ ถือไหวไหม ไม่ไหวก็ไหวเถอะ
กระเป๋ากับเสื้อรวมกันจะใหญ่กว่าตัวคนแล้วอ่ะ
อ๋อขอเรียงอันนี้ปออะไรลูกปหนึ่งขอเรียงปอนะครับคุณครูครับอันนี้ปหนึ่งปหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสื้องงเราจัดเสื้อไว้ให้เป็นปหนึ่งปสองปสามไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
กระเป๋าครับกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าค่ะนี่น่ารักมากลูก โอ้ทาครีมไว้เทนนิ่งหน่อยนะลูก โอ้ โอเค น่ารักมากลูก น่ารักมากครับอันนี้ปหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวปสองแล้วบอกด้วยนะครับคุณครูปหนึ่งหมดหยุดก่อนหยุด โอ้มีชุดมีกางเกงลูกเสือให้ด้วยหรือเปล่า เอาก็เห็นกางเกงสีน้ำตาล ต่อไปปสองใช่ไหมครับคุณครูปสองครับปสอง
เด็กป.2 ก็จะโตขึ้นมาหน่อยนึงก็จัดไซส์เสื้อผ้าไว้ด้วยนะ
ปสองนี้ผมจำได้เริ่มเรียนสูตรคูณแล้ว
<laughs> ตอนนี้ท่องเป็นหรือเปล่าเลยแม่ห้าขึ้นไปเนี่ย
นี่แต่ละคนมีรูปมากะขอลายเซ็นไปลูกหมดเวลา
<laughs>
เดี๋ยวไว้ขอทีหลังเดี๋ยวลายเซ็นได้แน่นอน นี่ มีชุดนักเรียนใหม่ใส่แล้ว เยี่ยมมากลูกป.3 นะลูกป.2 มีแค่นั้นนะป.3
เขามีทั้งหมดกี่ปอที่มีถึงป.6 เลยไหมคะ
ฮะถึงป.ตรีอ่ะป.
อ๋อ เหรอ
ตรี อันนี้ป.3 นะลูก เก่งมากครับ สุดยอด นี่โอ้โหทรงผมน่ารักมาก นี่ปอะไรป3ป3ตอนป3ตอนทำอะไรอยู่
ก็ป.3ผมกำลังเล่นหมากเก็บครับผม
เล่นหมากเก็บดูน่ารักมากเลย เขาเล่นดงดินมันดินน้ำมันอะไรกันนี่เล่นหมากเก็บ อ๋อ
เล่นตุ๊กตาบาร์บี้ครับ
อ๋อ พี่เล่นป๊อก8ป๊อก9อยู่ เยี่ยมมากลูก แป๊บนึงนะครับ ดูน้องเขามองดิ รีบเอามาให้กู เร็วๆสิมึง กูรออยู่
อย่าสอนเด็กให้มันเป็นทางเสียหายสิ
นี่เขตโรงเรียนนี่หว่าโอเค ขอบคุณครับ นะ เดี๋ยวน้องๆรับเสร็จนะครับผมด้านหน้านะครับจ่ายเงินด้วยนะครับผม เท่าไหร่นะทั้งชุด
ก็ประมาณ 1,999 ค่ะ
โอเคนะเด็กๆครับ199นะครับเตรียมเงินไปด้วยนะลูกนะ
อืม
อ๋อ ถ่ายรูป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 ตอนนั้น แม่ นี่ ได้ไหมครับได้ไหมครับโอเคครับน่ารักมากครับ นี่น่ารักมากลูก เดี๋ยวก่อนลูกเอากระเป๋าด้วยเอากระเป๋าด้วย เอามีหลุยมีหลุยเมส เฮอร์มี่เหรอ